สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรักเกียรติฟาร์มครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดู การเอาควายขึ้นรถนะครับ ของนายฮ้อยปูนนะครับ ปลากี่ตัวหมดนี่เลยบอก โอ้ เที่ยวนี้กี่ตัวคุณลุงวันนี้
12 ตัวของพ่อ12 ตัว
12ตัวเนาะปลา
ยังไปเข็นมาอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ เราไปเอามาอีกตัวหนึ่งนี้
ยังไม่ได้เอามาตัวหนึ่งขึ้นคอยแกก่อน
ขึ้นคอยก่อนเนาะ
ขึ้นคอยก่อน
ร้อนเลย รอบนี้12ตัวครับปลายทางอยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เหมือนเดิมครับ
ยังไม่กินเชือกเลยไป ฮะ ปลารถถูกรถ
นี่ครับไม่ต้องใช้ประชากรเยอะครับ แค่2คนครับ คุณลุงกับคุณป้าครับ ระดับปรมาจารย์ครับประสบการณ์30กว่าปีครับ อยู่กับการ ซื้อขายโคกระบือครับ หอบแล้วหอบ ตัวเฮ้ย อ๋อเดี๋ยวครับ นี่ครับดูครับประสบการณ์30 ปีครับแค่เดินมาแตะๆก็ขึ้นรถแล้วครับ ลุงวันนี้ลงที่ไหนสระแก้วเหมือนเดิมนี่
เออไปที่สระแก้วเหมือนเดิม
อ๋อ
เอาไปพักอยู่บ้านก่อนเหมือนเรา
พักอยู่บ้านก่อนที่กระสังใช่ไหม
นั่นแหละ
อืม
มันเต็มรถก่อนก็จะ พ่วงเขาขึ้นมาเอา
พ่วงเขาขึ้นมาเอาไปทีเดียวเนาะ
ใช่
อืม รอบนี้ไม่ค่อยมีอ้วนเท่าไหร่เนาะรอบที่แล้วนี่มีแต่ตัวผู้อ้วนๆเลย
ไม่อ้วนเท่าไหร่ งวดก่อนอ้วนๆบึกๆมัน
บึกๆงวดก่อนนี่ อยู่บ้านลุงเลี้ยงไว้เยอะไหมของลุงกี่ตัว
มีแต่ควายซื้อไปนี่เลย
อ๋อ นึกว่าจะเลี้ยงไอ้ควายคอกเจ้าของด้วยเยอะ
ไม่ ควายคอกไม่ได้เลี้ยงเลย
ไม่มีเวลา
ไม่มีควายคอกเลย แกปล่อยเลย มา ได้ครับ
ไป
ไปเร็ว
ไป เฮ้ย นี่ครับ สำหรับ
อันนี้พิตาปอบ อันนี้อ้วนเลย
ใช่ สำหรับนายฮ
ของพ่อทั้งหมดเลย
อ๋อครับ
12 ตัว
12ตัว
มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งเลยพ่อกำลังไปถึง
ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งกำลังมา
ตัวเล็ก แม่ลูก
นี่ครับประสบการณ์ท่านใดที่อยากเป็นนายฮ้อยนะครับนี่ครับประสบการณ์การขึ้นรถ เอาควายขึ้นรถก็จะนี่ครับต้องมี ดินที่มีลักษณะเป็นปูนครับเป็นเนินเทไว้
พร้อม
จะเทไว้แล้วก็มีผ้าใบนะครับรองไว้แล้วเราก็จะถอยพ่วง ถอยรถ มาเทียบ ติด นี่ครับ เราก็จะถอยมาเทียบกับติดกับเนินดินเลยนะครับ ให้มันพอดี จะทำให้เรา นำควายขึ้นได้ง่ายครับสะดวก นี่ครับมันก็จะเหมือน เดินกับพื้นปกติธรรมดา ควายก็จะไม่กลัวไม่ตื่นเต้นครับแต่ถ้ามันสูงไปควายก็จะกลัวจะตกใจนะครับ นี่ครับวิธีการนำควายขึ้นรถครับแบบง่ายๆครับสไตล์ลุงพูนครับ12 ตัวแป๊บเดียวครับ10 นาทีเสร็จ
ขึ้นแป๊บเดียวแค่นั้นแหละควายมันขึ้นรถมาแล้ว ขึ้นรถมาแล้วมันจะง่าย ขึ้นครั้งแรกจะขึ้นยาก
ใช่ประสบการณ์ควายขึ้นครั้งแรกจะยากแต่ถ้าเคยขึ้นรถ
ไอ้ขึ้นรถผ่าน
กระบะมาแล้วเนาะ
ขึ้นผ่านมาทีหนึ่งแล้วมันขึ้นง่าย
เคย ผ่านมาแล้วก็จะขึ้นง่าย
ที่ขึ้นมันก็เสมอดีมันก็ขึ้นง่าย
ที่ขึ้นเสมอดีก็จะขึ้นง่ายครับนี่ครับลุงพูนบอก เทคนิคประสบการณ์ ไป ไป ไปไปไป
อันนี้
นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่นะครับฝากดูเป็นแนวทางนะครับ เกษตรกรมือใหม่ครับ ผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการนำ โคกระบือขึ้นรถนะครับ สามารถดูได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ
ปูนเนี่ยจะเบิกใหม่ ปูน
ครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรักเกียรติฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ